เรามาดูวงการการประมูลของดีกว่าครับ ชุดที่หนูใส่อยู่มีพี่ๆท่านไหนสนใจหนูเปิดประมูล ประมูลเริ่มต้นที่ 3,000 บาท bid ละ 300 นะคะ ปิดประมูลวันนี้ภายในเที่ยงคืน ยังมีเวลาอีกประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะครับ ใส่วิ่งไม่ซัก ผู้ชนะแถมฟรีจีไม่ซักค่ะ เดี๋ยวหนูเซ็นลายเซ็นไปให้ด้วยนะคะ อยากให้เซ็นตรงไหน request ได้เลย อันนี้เฟซจริงหรือเปล่าเนี่ย เฟซจริงเฟซปลอม ผู้ติดตาม 300,000 กว่านะ สนใจชุดนี้ขายไหมครับ ไม่ต้องซักก็ได้ เดี๋ยวแม่ค้าเหนื่อยครับ เดี๋ยวซักเอง เริ่ม bid กันได้เลยนะคะ พี่คนไหนกลัวแฟนเห็นใช้แอคหลุมได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเซ็นลายเซ็นไปให้ด้วย
เปิดโดไหมพี่บ่วง
เฮ้ย เปิดโดไป bid แข่งเหรอ มันต้อง bid ตรงไหนอะ4,500โอ้โห4,500สู้ไม่ไหวหรอกน้อง พี่ๆคนไหนสนใจราคาย่อมเยามีขายนะครับ ตัวละ890ต้องกด New West ป่ะ ไหน New West ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ <laughs> อย่างน้อย4-5 แสน ไม่เห็นมีเลยอ่ะ มันก็มีจบที่4,500ตรงนั้นอ่ะ อุ๊ย เห็น4,500นะน้อง
พี่บ่วงทำขายมั่งสิแบบขายกางเกงในใส่แล้ว1 สัปดาห์ไม่ได้ซักมีขี้เปียกติดขอบกางเกงในและขน
โอ้โห แล้วไม่สนใจสุขภาพไฮจีนผมบ้างเลยเหรอหำผมมันจะเป็นสังคังมันไม่คุ้มเอานะ ขายได้กี่บาทกันเชียว มันไม่คุ้มแบบว่าค่ายานะ ค่ารักษา เอ้ยไปเรื่องตะกี้ก่อนดิไอที่ว่าคือถ้าสมมุติผมสนับสนุนให้แบบว่าอาชีพขายตัวขายบริการทางเพศถูกกฎหมายนี่ถือว่าเป็นฝ่ายขวาเหรอ ฝ่ายซ้าย เอามันไม่ใช่ว่าฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายโวกนี่เขาแบบเน้นไปที่สิทธิความเท่าเทียมทางเพศของสตรีเหรอ การที่ผมแบบสนับสนุนให้แบบเพศหญิงนี่มีอิสรภาพในการทำนู่นทำนี่มากขึ้นเนี่ยก็คือแบบว่าถ้าเขาอยากจะขายเรือนร่างตัวเองมันก็เป็นสิทธิของเขา มันถือเป็นฝ่ายขวาเหรอน้อง ผมนึกว่ามันเป็นฝ่ายซ้ายซะอีกมันเป็นฝ่ายแบบอิสระ
คนประมูลชนะขอคลิปตอนถอดแพ็คส่งด้วยนะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านว่าได้ของเทร
โอ้โห ผมเริ่มงงแล้วมาลดทรงผู้หญิงไง ลดทรงยังไงฮะ ให้อิสระ การที่คุณไปบอกว่าเฮ้ย คุณเป็นผู้หญิงคุณห้ามทำตัวเป็นกะหรี่ แบบนี้มันไม่ได้เป็นการควบคุมเหรอ คุณเป็นผู้ชายคุณมีสิทธิ์ไปบอกได้เหรอ คุณห้ามทำตัวเป็นกะหรี่นะ ห้ามทำตัวล่าน ไอ้แบบนี้มันชายเป็นใหญ่เปล่า มันไปควบคุม แต่ถ้าสมมุติคุณมีความโว้คุณก็ต้องแบบเฮ้ยเต็มที่เลย คุณอยากจะแลดจะล่านยังไงก็ได้ ไม่ถูกเหรอ ไอตอนที่เขาร้องเพลงสีดาลุยไฟที่เขาเกิดมาก็โดนกดทับ โดนข่มขี่ข่มเหง แล้วแบบจะแลดจะล่านยังไงก็ได้ มันไม่ใช่เพลงของฝ่ายโวกเหรอ เอ้าผมงงแล้ว เพลงสีดาลุยไฟอ่ะไม่ถูกเหรอลักกี้ว่าไงครับลักกี้ก็เป็นผู้หญิงนะลักกี้คิดว่าไง โหย ลักกี้ไม่ขอออกความเห็นนะ กลัวโดนดราม่า เพลงอะไรไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินเหรอฮะ search สีดาลุยไฟมาขึ้นไหมเนี่ย เอ้าเนี่ยที่เขาไป เต้นกันเนี่ย สรุปผมอยู่ฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวา สรุปผมอยู่ฝ่ายไหนสรุป สนับสนุนให้แบบว่าผู้หญิงจะแลกจะลาดยังไงก็ได้นี่ผมอยู่ฝ่ายไหนเนี่ย AI เหรอโอ้ยนี่มันเพลง AI ฝ่ายขวาทำออกมาโจมตีฝ่ายซ้ายเหรอโหไอพวกฝ่ายขวา เสียรู้ AI ซะละเสียรู้ซะละไอพวก AI พี่บ่วงอยู่ฝ่ายที่ผิดโอ้โห ยังไงผมก็ผิดสินะต้องตามฝ่ายขวาให้ทัน ไอพวกฝ่ายขวามันไปไวนะ